ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้หมอลำเดชะน้อย อากาศยามเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ จะพาพี่น้อง มา ชมบรรยากาศ สถานที่ วัดเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่ง หมอลำเดชะน้อยเห็นว่า เป็นสถานที่วัดที่น่าชม น่ามาสักการะบูชา ก็เลย มาพาพี่น้องมาชมมาเบิงมาเที่ยว เป็นสถานที่วัดท่องเที่ยวแห่งใหม่ ของจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิงนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าจะสวยงามส่ำใด นี่ครับพี่น้อง ภาพจะเคลื่อนไหวในเด้อครับพี่น้องเด้อ เพราะว่าหมอลำเดชะน้อยบ่ได้เอาขากล่องมานำ มาเห็นสถานที่ สวยงามหมอลำเดชะน้อยครับ อดเก็บภาพบ่ได้ครับพี่น้อง ก็เลยนำมาฝาก แฟนคลับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ อดเก็บภาพบ่ได้ ท้ายคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอลำเดชาน้อย พอได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้องเด้อก็ขอให้พี่น้องจงสุขสมหวัง โชคหมานกันคู่ขู่คนเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ